โอ้ยถึงแล้วเนี่ยแล้ว
เออ
เอาอะไรวะเนี่ยเอา
เออไม่นะไฟดับ
เออหนาวหนาวเจ็บเลยเจ็บเลย
เอ้ามานั่งอะไรกันตรงนี้เนี่ยใช่เวลานั่งไม่ได้ตรงเนี้ย
เฮ้ยหนาว ก็เป็นหนาวกลางคืนแล้วอ่ะ
ก็มันมันหนาวว่าทะเลทรายตอนกลางคืนเลยนะ
โอ้
เอ้า ข้างหน้าก็จะถึงแล้วมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอ้ขาแข็ง
ข้างในจะอุ่นไหมไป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 ลุกขึ้นลุกขึ้นไป
หมดแล้วใช่ ไปไปไปเร็ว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 หนาว
โอ้ย
โอ้รู้ปะเนี่ยว่ามาปราบผีเนี่ยโดนจ้างมาอีกแล้วเนี่ยโอ้โหซะไกลเลยวันเนี้ยกลางทะเลทราย
หนาว
หนาวมาก
ก็คงแบบผีทั่วไปมั้งผีมัมมี่อย่างเงี้ย
โอ้มัมมี่
โอ้มันต้องฟาโรห์แล้วไหมระดับระดับนายเนี่ย
พี่เนี่ยนะ
โอ้โหแล้วฟาโรห์เหรอเฮ้ยอันนั้นก็เกินไปแล้วนั่งวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โอ้ย โอ้แล้ว ถึงอะโอ้เป็นโกดังอะไรเนี่ยไม่คุ้นหน้าเลย
รางรถไฟเหรอ
โอ้โห
เราคงต้องนั่งรถไฟเข้าไปแล้วแหละมาแล้วจีบไปคนนั้น้เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปก่อน
โอ
ไปนะ โอ้โห โอ้โห
วิ
ใหญ่อลังมากเลย
โอ้ โอ้โห
โอ้เป็นโกดังไม่ธรรมดาเนี่ย
หวาดเสียวเหมือนกันนะเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้ว อ่ะรีบลงรีบลง
เอาไปแล้ว
ไป
เอา
<laughs> เอา
อ่ะลงลงโอเคปล่อยปล่อยไว้งั้นอ่ะเออโอ้ยเอ้ยแต่ที่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยอาจารย์เคยมาปะ
ใหญ่มาก
อืม แต่เคยมาได้ไงเราจะมาครั้งแรกข้าต้องมาครั้งแร
โอ้โห
เออว่ะผมโดนจ้างมาผมยังไม่รู้เลยที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้
กสิ
มาแล้วสินะ
เออ
โอ้ฉันเห็นเงาดำ
เสียงก็แหละ อืออะไรอ่ะข้างบนอ่ะอุ้ยอะไรวะเนี่ย
ใช่ไหม
ๆฉันเห็นเงาดำ
เอเลี่ยนประหลาด
ข้างข้าวเหรอ
อุ้ย
ๆเออ
โอ้ยกระโดดมาได้ด้วยเฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้ซอดถอยมาเร็วเจ้านายมันมีพลังวิญญาณอยู่โอ้พลังวิญญาณอย่าบอกนะว่าชุดเครื่องแบบแบบนี้ด้วย
โอ้ เออ
แกเป็นใครเนี่ย
ฉันนะฉันเป็นหัวหน้าทหารรับจ้างขององค์กร องค์กรหนึ่ง
องค์กรหนึ่งองค์กรอะไร
Mystery Corporation
มิสเตอรี่ของประจำชั้น อีแล้วเหรอ
คือมันเลย
อีแล้วเหรอ
มีเหรอวะ
อีแล้วเหรอรอบก่อนก็ส่งมือสังหารมาดักฆ่าใน safe house รอบนี้ส่งคนเดียวมามาดักเก็บในโกดังอีแล้วเหรอยังไม่เข็ดอีกเหรอตบตบไอ้
คนเขาเยอะเนาะส่งมาเรื่อยๆเราเก็บ
ตบไปเยอะแล้วยังไม่เข็ดอีกเหรอ ไม่อะไรกับผมเนี่ย
ได้งั้นเจอทหารของข้าหน่อยแล้วกัน
กันอะไรหรือเปล่า
ฮ่าฮ่าท่าท่าเลย
โอ้โห ถ้าถ้าถ้า
แต่เอาโอ้โห ไอ้สัตว์ดูบอกว่ารอบๆมันจะมีพลังชีวิตล้อมรอบเต็มไปหมดเลยอย่าบอกว่าเจ้านี่มันพาทหารมาเออทหารเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมากับเพียบเลยอะไรของแกมีคาถาเชิญด้วยเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหตัวอะไรบ้างมัน
นั่นดูแกจะมีไหมเนี่ย เอ้าเอ้า
อย่านะ ไอ้นั่นอีกแล้วเหรอ
เอ้า ตู้เป้แกเหรอเอาเอาไงดีอาจารย์
การเสียรออะไร
โอ้เราไม่ชินกับอาจารย์รอบนี้ผมมาเยอะเลย
ไปไหนได้เล่า
โอ้โหก็แต่ก็มาก็มาดิเหมือนกลัวมาดิโอ้ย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 โอ้มาปากกระพริบเลยโอ้
โอ้
โอ้โอ้ช่วยจัดการแล้ว
ไปไป
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมีตัวแป้งด้วยมีตัวแป้งด้วย
เออ
โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้ จัดการแล้วจัดการแล้วซอสเออ
เออ
เอ้ยเออเออ
โอ้
อี
โอ้
โอ้ โอ้
อี
โอ้ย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 ทำไมผมโดน
อี อี อี
หลายตัวลุมเนี่ย
อี
โอ้ยหน่อยนะแกนะแกเอ้ยไม่สู้
เออ
อี
เองส่งถามมาเดี๋ยวบอกหัวหน้า
อี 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 อีอีอี
เออ เอ้ยเอ้า อาจารย์ไปไม่ได้ตรงนั้น เดี๋ยว
แล้ว
เออ โอ้จัดการเรียบร้อย
ฝีมือไม่เลวนี่ สมแล้วที่ชนะเจ้านั่นได้
ฮะเจ้านั่นมันถึงใครอ่ะ
ก็นักวิทยาศาสตร์นั่นไง
ไอ้นักวิทยาศาสตร์ผู้หญิงที่มันมีไอ้ตัวเขียวๆได้นะ
ใช่ใช่
อืม ต่อไปก็ของจริงแล้วนะ
โอ้โห
ฮะ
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 มีอีกเหรอ อีกแล้วเหรอ?
มาเลยการทดลอง ตัวใหม่ล่าสุด
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันตัวที่เจอรอบก่อนดิโอ้แล้ววิ่งมาทางนี้
เออ ไอ้นั่น
เอานะ
เอาโอ้ยเอาวิ่งมาลอยอย่างนี้นะโอ้วิ่งมาดื้อๆอย่างนี้เหรอเอ้ยโอ้โหเอาไงดีเนี่ยโอ้โห
โอ้โอ้
เฮ้ยแต่เจ้านี่มันมีความสามารถอะไรเนี่ยโอ้โห
เออ
ระวังเอ้ย เฮ้ยแก
ระวังระวัง ระวัง
มานี่ จะจัดการเองเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย
พี่จัดการมันอ้าว
โอ้ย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 เจ็บเจ็บโอ้โห โอ้เอาเอาวิญญาณวิญญาณไปแล้ว
ตัวทดลอง กลับมานี่หน่อยสิ
เฮ้ยเฮ้ยทำไม มันโดนจัดการแล้วนี่
ตัวทดลองตัวนี้นะมันไม่มีวันตายหรอกนะ
เฮ้ยอาจารย์เป็นไปได้เหรอวิญญาณโดนฆ่าไม่ตายอ่ะ
มีสิ
ไอตัวนั้นนะโอ้โห
ประสานวิญญาณ
เฮ้ยนั่นมันอะไรกันอะ
มันคือสิ่งที่แกทำได้ยังไงล่ะ
โอ้ความสามารถเด็กอาจารย์นี่
แล้วจะทำได้ไงน่ะ
เรื่องนั้นมันเป็นความลับ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย
เฮ้ย
ไม่ผ่านตั้งตัวเลยไอ้นี่นี่โอ้โห ไอ้แก จัดการเลยเอ้ยลองทีนึง ถอยมาถอยมาผมจัดการเองโอ้ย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 เป็นโอ้มีคมมากเลย มีพลังวิญญาณเคลื่อนแน่โอ้โหแล้วโอ้มีนั่นมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยมานี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โฮ
เอ้ยระวังเอ้ย เฮ้ยสอดเดี๋ยวรีบจัดการเลยเอ้ยเอ้ยโอ้ยยังไม่โดนเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เอ้ยเออ เอาไงดีเนี่ยโอ้โหอาจารย์ถอยไปก่อนเดี๋ยวผมจัดการตรงนี้ เฮ้ยซอสระวังนะเจ้านั่นน่ะเหมือนจะมีพลังงานบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เฮ้ยหอยแน่เอ้ยเอ้ย เอ้ยยิงไม่โดนเอ้ย อ่ะ ลองดิสุดท้ายแล้วเอ้ยไอ้เอ้ย
เออ
เออเฮ้ยมาจบกันแค่นี้แล้วแหละ
น้อยแก ฝากไว้ก่อนเถอะนะ
ฝีมือก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เฮ้ยเอ้ยอ๊อบ
เออ
เออ
สวัสดีเจอกันอีกแล้วนะนายน่ะ
เอาเอาเฮ้ยหนีเฮ้ยเดี๋ยวดิอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมาดิ
วันนี้ขอวันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ย
อุ้ยจริง
สารรูปนายนั่นดูไม่ได้ซะจริงเลย
โอ้ไอ้อะไรเนี่ย ผมพูดเดียวกันมาช่วยกัน
ยังไงก็ขอบคุณที่ได้เห็นอะไรสนุกสนุกแล้วกันนะงั้นก็โชคดีล่ะวันนี้
เฮ้ยเอาหายไปแล้ว อีตัวเขียวนั่นอะไรโอ้โห
โอ้
โอ้หายไปแล้ว
โอ้โฮ
เอ้า
ไปทีละคน
โอ้โหเอาเอาไงดีอะแล้วมันไปไหนอะ หาย
หาสิ
เฮ้ยหายไปแล้วอะ
หายไปแล้ว
โอ้ เอาไงดีอาจารย์โอ้โหวันนี้เราก็มาแย่เหรอเราโดนหลอกแย่เหรอโอ้ไม่ไหวแล้วผมคงต้องจ้างใครมาช่วยผมดูมั้งเนี่ยไอ้เรื่องจ้างอัตราจ้างงานเนี่ยโดนหลอกหลายรอบไปเลย
อืม
โอ
พี่ว่าเราต้องระวัง
้
ก็กรองข่าวให้นานอย่างงั้นน่ะ
เรื่องพวกนี้หน่อยแล้วล่ะ
โอ้โอ้ เป้เอ้ยเงิน เงิน โอ้โห
เฮ้ยมันมันน่ารักกันนะ
โอ้โหแล้วอาจารย์จะกลับเลยเหรอ
อืมสิจะอยู่ทำไมเล่า
เออโอเคเอาผมไปก็ไปกลับก็กลับ เฮ้ยโดนหลอกอีกแล้ว
เฮ้ย
เออ รับงานไม่กรองข่าวสินะ
เฮ้ย เจ้านั่นก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เฮ้อทำเป็นคอมเมนต์อย่างดีสุดท้ายเป็นไงล่ะ ช่างมันเถอะ ฮัลโหลค่ะบอส
อ้าวมีธุระอะไรล่ะ
อ่ามารายงานความคืบหน้าค่ะ
ไหนว่ามาสิ
ก็ทุกอย่างตอนนี้แผนทุกอย่างกำลังเป็นไปราบรื่นดีค่ะ
อืม
อีกไม่นาน
จะพูดว่าเป็น
พวกเรา
แน่ใจนะว่ามันราบรื่นไปได้ด้วยดีนะฉันได้ยินข่าวอาการบาดเจ็บของทหารรับจ้างคนนั้นแล้วนะ
ค่ะ อ่าเพราะว่าเขาประมาทค่ะฉันดิฉันเตือนเขาไปแล้วแต่ว่าเขาไม่ฟังค่ะ
งั้นเหรอเพียงแค่เด็กคนเดียวถึงขั้นทหารเอาไม่อยู่เลยเหรอเนี่ย
ไม่ค่ะท่าน เจ้าเด็กนั่นไม่ใช่เด็กธรรมดาค่ะ เจ้าเด็กนั่นมีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดพวกหมอผี แล้วก็มันได้ขโมยขของทดลองของเราเราเรียบร้อยไปใช้ด้วย
หมายถึงโปรเจกต์ Dimension อะนะ
ใช่ค่ะ เด็กนั่นขโมยไปแล้วมาแล้วไอ้สิ่งนั้นไปผสานกับไม้เท้าประหลาดของไอ้เด็กนั่นจนกลายเป็นดาบค่ะ
อืม แปลว่าไม้นั่นมีความเข้ากันได้กับอาวุธจากต่างประเทศนั่นสินะ
ค่ะ ในความคิดของดิฉันตอนนี้ที่ฉันคาดการไว้คิดว่าคงมาจากมิติเดียวกัน
มิติเดียวกันงั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่ คงจะจับตายไม่ได้สินะเพื่อการศึกษาและเทคโนโลยีในอนาคต ของเลียนแบบที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยมันไม่เพียงพอหรอกที่เราจะทำการปกครองโลกใบนี้ด้วยพลังวิญญาณ น่าสนใจซะแล้วสิ เอาเป็นว่ารวบรวมข้อมูลของเจ้านั่นให้มากที่สุด แล้วเราค่อยว่ากันว่าเราจะจัดการยังไงต่อ ขอเพียงแค่เรามีข้อมูลที่เพียงพอ ถึงพวกนั้นจะมีพลังแข็งแกร่งเพียงแค่ไหน ก็หยุดเทคโนโลยีของพวกเราไม่ได้หรอก
ทราบค่ะบอส ดิฉันจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังค่ะ
นั่นสินะ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เจ้าแล้วมั้งที่สามารถทำงานภาคสนามได้นะ งั้นเดี๋ยวข้าจะส่งของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เจ้าแล้วกัน คิดซะว่านำของสิ่งนี้น่ะเพื่อไปเผด็จเผด็จศึกไอเด็กนั่น
ค่ะ ค่ะดิฉันจะรอค่ะ
ฉันรอความสำเร็จจากเธออยู่นะ ขอให้โชคดี
ค่ะสวัสดีค่ะ